ไลน์โทรออกไม่ได้จะทำยังไงดีค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทักถามกันเข้ามานะคะ และเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ค่ะ สามารถตามเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในการตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลื่อนขึ้นนะคะ มองหาคำว่าแอปนะคะ โทรศัพท์ของเพื่อนๆบางคนเมื่อเปิดเข้ามาในนี้แล้ว อาจจะเจอคำว่าการจัดการแอปเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเจอคำว่าแอปแล้วให้แตะเข้าไปเลยค่ะ และมาถึงตรงนี้ค่ะ โทรศัพท์ของเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็จะเป็นคำว่าการจัดการแอป และของเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็อาจจะเข้าไปถึงในส่วนที่เป็นรายละเอียดของแอปได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นนะคะ มองหาแอป line นะคะ เมื่อเจอแอป line แล้วให้เพื่อนๆแตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆแตะเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีสองหัวข้อเลยให้เพื่อนๆเข้ามาเช็คนะคะ หัวข้อแรกก็คืออนุญาตค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นการอนุญาตให้สิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือน ตำแหน่งการเข้าถึงนะคะ ผู้ติดต่อ เพลงและเสียง รูปภาพและวิดีโอค่ะ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เรานะคะ อนุญาตนะคะ ให้ไลน์เข้าถึงสิทธิ์ของเรา และมาดูอีกหนึ่งส่วนค่ะ ที่เราไม่ได้เปิดอนุญาตไว้ก็คือกล้องถ่ายรูปนะคะ โทรศัพท์ ไมโครโฟนค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่ได้เปิดอนุญาตในส่วนนี้ไว้ค่ะ ก็จะทำให้ไลน์ของเราไม่สามารถโทรได้นะคะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆมาแตะเปิดปุ่มเหล่านี้นะคะ โดยการที่ให้เพื่อนๆนะคะ แตะเข้าไปเปิดอนุญาตนะคะ ทีละปุ่มเลยค่ะ แตะเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงกล้องถ่ายรูปค่ะ และมาแตะเปิดตรงคำว่าอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะคะ แตะให้ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ พอแตะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดย้อนออกมาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าโทรศัพท์ค่ะ และให้มาแตะเปิดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าอนุญาตค่ะ เสร็จแล้วกดย้อนออกมาค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะคะ ไมโครโฟนค่ะ และมาแตะตรงอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วกดย้อนออกมาได้เลยค่ะ และเราก็จะเห็นว่าในรายละเอียดส่วนนี้ค่ะ เราได้เปิดอนุญาตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถอยออกมาได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่เราไม่สามารถโทรไลน์ได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนที่เพื่อนไม่สามารถโทรหาเราได้ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปในไลน์ค่ะ จากนั้นมาแตะตรงหน้าหลักนะคะ และให้แตะเข้าไปตรงรูปฟันเฟืองค่ะ อยู่มุมบนขวามือค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เลื่อนขึ้นนะคะ ให้มาแตะตรงหัวข้อโทรค่ะ และให้มาเช็คตรงนี้นะคะว่าเราได้เปิดปุ่มไว้หรือยังนะคะ อนุญาตให้โทรเข้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แตะเปิดตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มสีเขียวให้เพื่อนๆแตะเปิดตรงนี้ให้เป็นปุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เพื่อนเราโทรเข้ามาค่ะ จะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะคะ พอเพื่อนๆเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถกดย้อนออกมาได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ